ถือเป็นอีกหนึ่งงานดีๆที่ถูกอกถูกใจคนไทยนะคะที่ชื่นชอบความเป็นประเทศญี่ปุ่นไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อทางสำนักงานการบูรณะประเทศญี่ปุ่นหรือว่า Reconstruction Agency Japan นะคะได้จัดงานอีเวนต์เกงกิฟุกุชิมะในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มกราคมนี้ ณ ชั้น G เซ็นทรัลเวิลด์ โซน Central Court หน้าลิฟต์แก้ว เพื่อเชิญชวนคนไทยนะคะมาร่วมทำความรู้จักแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวไปยังจังหวัดฟุกุชิมะเพื่อสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ด้านอาหารแล้วก็มนต์เสน่ห์ด้านการท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นจังหวัดท่องเที่ยวยอดนิยมที่โด่งดังนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์มากมายของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหลังจากได้ผ่านการฟื้นฟูจากเหตุแผ่นดินไหวใหญ่ทางฝั่งตะวันออกของญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาโดยภายในงานแถลงข่าวนะคะได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ยูอิจิ อัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ร่วมด้วยสาวแพนเค้กนะคะนักแสดงชื่อดังของเมืองไทย ผู้ที่เคยเป็นอาสาสมัครในการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุภัยพิบัติดังกล่าว ที่ได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ความประทับใจนะคะที่ได้มีโอกาสไปเยือนจังหวัดฟุกุชิมะให้ได้ทราบกันภายในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานนะคะ ก็ของจังหวัดฟุกุชิมะค่ะ ซึ่งก็
島県のイベントに参加して、
เรียกว่าเหมือนมา เอ่อยืนยันนะคะ แล้วก็มาเชิญชวนว่าตอนนี้เนี่ยคือจังหวัดฟุกุชิมะที่เคยโดนสึนามิมาเมื่อ
まあ、まず確認してて、今安全っていう第一で訪れるっていう状況に
สิบเอ็ดปีที่แล้วเนี่ยค่ะ วันนี้ได้รับการฟื้นฟูแล้วก็กลับมาสวยงามนะคะ
復興してて、
มีการปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างมีความปลอดภัยค่ะ
本当に戻るっていうのが安全性があってて、
แล้วก็ สวยงามยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนที่แบบอยากจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
よりよくもっと前より美しくなっててっていうの
ที่นี่ก็เป็น destination ที่แพนคิดว่าหลายๆคนต้องประทับใจมากๆแน่นอน
で、あの、訪れたい皆様ぜひ。
あのにせんじゅういちねんの東日本大震災に際しまして、えータイの皆様から多大なるご支援いただきました。ありがとうございました。えーこのじゅういちねん余りで、えー福島県は見事な復興を遂げました。ぜひ多くのタイの皆様、えー福島をご訪問ください。お待ちしております。
นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมานะฮะที่ในการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ฟุกุชิมะและสึนามินะฮะเราได้รับความช่วยเหลือนะครับจากประชาชนชาวไทยมากมายนะครับก็จะถือโอกาสตรงนี้นะครับในการขอบคุณในความช่วยเหลือนั้นนะครับสิบเอ็ด ปีผ่านมาแล้วนะฮะก็อยากจะให้ชาวไทยทุกท่านนะครับไปเที่ยวชมนะครับจังหวัดฟุกุชิมะดูอีกครั้งนะครับเพื่อดูการฟื้นฟูที่กลับมาสู่สภาพดังเดิมของจังหวัดฟุกุชิมะนะครับก็เรียนเชิญชาวไทยทุกท่านนะครับไปท่องเที่ยวที่จังหวัดฟุกุชิมะครับ
あの福島県はあのフルーツ王国と言われています。えー、美味しいりんご、桃、梨、まあ、これらあのタイでもあの手に入りますけれども、福島で食べた方がもっと美味しいです。
それから先ほども映像ありましたけども、福島の牛肉、お米ですとか日本酒、それからあの、まあ、たくさん観光地もありますので、ぜひあの福島を訪れて、実際のその福島の、えーフルーツ、お酒、ぜひ皆さん味わってください。
นะครับเอ่อที่จะเห็นได้ชัดและคนไทยจะรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะครับว่าจังหวัดฟุกุชิมะนะครับเรื่องผลไม้เนี่ยขึ้นชื่อมากได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาณาจักรแห่งผลไม้เลยมีทั้งแอปเปิลมีทั้งลูกท้อลูกพีชนะฮะแล้วก็มีทั้งลูกแพรนะครับที่ขึ้นชื่อมากนะฮะแล้วก็จริงอยู่ว่าเอ่อสินค้าเหล่านี้ของฟุกุชิมะเนี่ยหาซื้อที่ในประเทศไทยได้แต่ว่าถ้าไปกินที่ในจังหวัดฟุกุชิมะเลยเนี่ยรับรองความอร่อยนะฮะจะมากขึ้นอีกหลายเท่านะครับแล้วก็อย่างที่เห็นในอีเวนต์ไปนะฮะมีการแนะนำอาหารการกินอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นเนื้อวัววากิวของฟุกุชิมะเองนะครับหรือว่าตัวข้าวของฟุกุชิมะเมื่อข้าวอร่อยแล้วนะครับสิ่งที่จะทำให้อร่อยตามมาก็คือเหล้านะฮะเอ่อสาเกญี่ปุ่นนะฮะที่จังหวัดฟุกุชิมะก็ขึ้นชื่อมากเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอยู่มากมายนะฮะที่ทุกท่านนะครับสามารถที่จะไปท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ลิ้มรสชาติอาหารที่อร่อยแล้วก็ไปเพลิดเพลินกับธรรมชาติงดงามและสถานที่ท่องเที่ยวอันงดงามที่จังหวัดฟุกุชิมะได้ครับ
คือต้องบอกว่าที่ที่มีประสบการณ์กับเอ่อฟุกุชิมะเนี่ยเนื่องจากว่า สิบเอ็ด ปีที่แล้วหลังจากที่เขาเกิดสึนามิเนี่ยค่ะหลังจากนั้นสาม
経験としててっていうの方は、まあ、津波後の方のさんかげつごっていうのを行ったんですけど、もうちょっと
เดือนแพมมีโอกาสได้ไปดูได้เห็นภาพบรรยากาศที่ หลังจากที่เขาเหมือนประสบภัยอะไรเงี้ยค่ะได้ไปเหมือนให้กำลังใจแล้วก็ไปเอ่อที
後っていうのに行ったっていうので、そういう支援のボランティアで活動いたしました。
่ ที่ผู้ประสบภัยได้เขาเหมือนมันเป็นเหมือนเป็นที่พักชั่วคราวอะไรเงี้ยค่ะ
まあ、いろんな仮設住宅とかの方に訪れてっていうの方で、
ได้ไปเหมือนไปพูดคุยไปให้กำลังใจกันแล้ว บ้านเมืองที่แบบเรียกว่า เหมือนแทบจะไม่เหลืออะไรเลยตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ちょっともう何にも残ってないっていうのを、あの、損壊
คือแต่ทุกคนน่ะกำลังใจดีมากคือนั่นเป็นภาพครั้งแรกที่ได้ไปฟุกุชิมะแล้วก็ได้ไปเห็น
破壊してたっていう形としてたんですけど、その
แล้วพอณวันนี้เยาะมาสิบเอ็ดปี
側面としててっていうの方の、このじゅういちねんかんっていうの方が、あの、ずっと行ってなかったんですけど、まあ、今回っていうの方が、こ、このように
ได้กลับมางานนี้อีกรู้สึกว่าอุ๊ย ไม่ไม่ไม่นึกเลยว่าวันนี้จะมีโอกาสได้ได้มาแล้วก็ ได้ทราบข่าวว่าเขาฟื้นฟูกลับมาและพร้อมให้คนจะไปช่วยเหลือแล้วเอ๊ยพร้อมให้คนที่จะไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
復興してて、やはり皆さんの訪れるようにっていうの方の形というのがあって、その他の方に、
มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยวก็เลยรู้สึกว่า
あの、フルーツ、食事、観光地っていうの方がありましてっていうのを、本日こちらの方に、
เอ่อวันนี้แบบดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากก็เลยอยากจะมาเหมือนกับมาเชิญชวนคนไทยให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวที่จังหวัดนี้กันค่ะ
あの、一部と
うん。あの、福島県、あの、皆さんね、どこにあるかちょっと説明しますと、先ほどパンケーキさんから質問されました。東京から福島県どのぐらい時間かかりますかと。で、福島県は大きいですけど、一番南と東京の距離は、バンコクとフアヒンと同じ距離です。
นะครับเมื่อสักครู่คุณแพนเค้กก็ได้ถามคำถามนี้นะครับกับท่านอัครราชทูตแล้วด้วยนะฮะท่านอัครราชทูตก็เลยขอตอบแบบเดียวกับที่ตอบคุณแพนเค้กไปว่าเอ่อจังหวัดฟุกุชิมะเนี่ยใหญ่มากก็จริงนะฮะแต่ว่าถ้าเอาตอนใต้สุดของจังหวัดฟุกุชิมะเอ่อเทียบจากโตเกียวมาทางตอนใต้สุดของจังหวัดฟุกุชิมะซึ่งเป็นเส้นทางที่ไกลที่สุดก็คือเท่ากับกรุงเทพหัวหินเท่านั้นเองนะครับก็เดินทางไปได้เอ่ออย่างรวดเร็วด้วยยิ่งถ้าไปด้วยรถไฟชินคันเซ็นก็จะเร็วมาก
พอ
あの、まあ、福島、あの、もちろん、あの、震災でダメージ受けましたけども、先ほどパンケーキさんがありました通り、あの、 Build Back Better ということで、あの、以前よりもより良い福島を目指してますので、あの、皆さん実際福島訪問されれば、本当にいろんなことを楽しんでいただけると思います。
นะฮะเขาก็มีเอ่อความเสียหายจากการที่ในปี สองพันสิบเอ็ด มากมายก็จริงแต่ว่ามีการฟื้นฟูนะครับเป็นอย่างดีแล้วก็อย่างที่คุณแพนเค้กพูดนะฮะว่ามันสวยมากกว่าเดิมอีกนะฮะก็อยากให้ชาวไทยทุกท่านนะครับไปสัมผัสดูจริงๆว่าหลังจากที่ฟื้นฟูแล้วเนี่ยสวยมากกว่าเดิมจริงอย่างที่พูดหรือไม่
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับจังหวัดฟุกุชิมะนะคะเพื่อเตรียม